สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับปัญญาทานใสอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นปัญญาก็ต้องฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับ เวลาปัญญาลงคลิปก็จะเพื่อนก็จะได้เห็นนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่อยากจะอวดขนมนะครับ ว่าขนมที่ปัญญาจะมีเนี่ยมีขนมอะไรบ้างหนึ่งนะคะ เป็นช็อกโกพายนะครับ อันนี้ปัญญายังไม่เคยกินยังไม่เคยทานนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทานแล้วก็ ขนมชิ้นต่อมานะคะ เป็นขนมปัง ที่ประเทศไต้หวันนะคะซื้อมาที่ที่ร้านสะดวกซื้อซื้อชื่อว่าอะไรอ่ะเนี่ย เนี่ยร้านเนี้ย High Life นะคะ ซื้อมาจากร้าน High Life มีช็อกโกพาย ตอนนี้เปียจะได้กินนะคะช็อกโกพายหนึ่งกล่อง ขนมปังหนึ่งกล่องอ่าขนมปังหนึ่งชิ้น ขนมโลตัสเหมือนที่เมืองไทยเลยชื่อสุดท้ายด้วย ขนมโลตัสสองห่อ อันนี้ปัญญาลองชิมไปแล้วอันหนึ่งอร่อยมากๆข้างในมันก็จะเป็นเหมือนนมอะนมแล้วก็ถั่วแดงอะ อร่อยและหอมมากๆนะคะเป็นขนมของประเทศไต้หวันนะครับ ตอนแรกปัญญาเห็นเป็นกระป๋องกระป๋องเนี่ยปัญญาก็นึกว่าเป็นน้ำผลไม้หรือปลากระป๋องจริงๆแล้วมันเป็นขนมหวานนะคะปัญญาซื้อจากป่าเข้ามากระป๋องละสามสิบห้าบาทสามกระป๋องร้อยกินไปแล้วกระป๋องนึง ส่วนกระป๋องเนี้ยมันก็รวมมิตรแต่ปัญญายังไม่ได้ลองทานกระป๋องสีนี้นะครับแต่ว่าสีแดงเนี้ยการันตีได้ว่าอร่อยมากแต่ว่าหวานไม่เยอะหวานน้อยๆ แต่อันนี้ยังไม่ได้ลองทานนะคะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แล้วก็ มีเลขนมเลเนี้ยจะบอกก่อนว่าเป็นเลของประเทศไต้หวันนะครับชื่อมันเห็นมันเป็นภาษาจีนนะฮะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเนื้อสัมผัสอ่ะไม่เหมือนไม่เหมือนเลนะครับเหมือนเหมือนเคยกินโปเตโต้ชีสไหมที่เป็นกระป๋องกระป๋องคล้ายๆพริงเกิลแบบคล้ายๆกันแต่ว่าเนื้อเนื้อสัมผัสแบบนั้นเลยแต่ว่า ยี่ห้อเขาว่ายี่ห้อเลแต่เนื้อสัมผัสเหมือนโปเตโต้ชีส แล้วก็มีอะไรอีกนะนี่มีไมโลซองจริงๆมันเป็นแพ็คแหละแพ็คใหญ่ๆอ่ะไปจะซื้อมาจากรถรถไอรถพุ่มพวงที่เขามาขายอ่ะกินไปแล้วเหลือห้าซอง แล้วก็ขนมคุกกี้คุกกี้อันนี้อร่อยนะมีไส้สตรอเบอรี่ข้างในแล้วก็กินไปแล้วเหลือสองสองซองเล็กๆนี่ของกินปัญญา ถ้าใครไม่มีขนมกินนะมาหาปัญญาได้นะปัญญามีขนมกินเยอะมากสำหรับวันนี้ก็ อยากเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังเดินทางและคนที่กำลังรอบินนะครับคนที่กำลังรอขอให้รอต่อไปอย่างมีความหวังแล้วก็พอเวลาเรามาแล้วเนี่ยเราจะมีกำลังใจแล้วเราจะรู้ว่ากว่าเราจะมาประเทศไต้หวันได้มาทำงานได้เนี่ยมันยากมากเรารอนานมากปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีกำลังใจและมีแรงผลักดันเพื่อให้เราไปสู่ความสำเร็จนะครับอย่างปัญญาเนี่ยงวดงวดเงินออกงวดแรกใช่ไหม พูดถึงเรื่องเงินเดือนก่อน เดี๋ยวค่อยพูดคลิปหน้าเรื่องเงินเดือน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย <laughs>